Pocari Sweat และ Runner Journey Present ภูกระดึงตึงทั้งตัว กับภารกิจพิชิตภูกระดึงกับพี่หนุ่ม Runner Journey ไปดูกันว่า Pocari Sweat 2ขวดที่เตรียมไว้ จะพาพี่หนุ่มขึ้นภูกระดึงไหวไหมเนี่ย และ3 วัน 2 คืนที่ภูกระดึงนะฮะไปเจอนั่นเจอนี่ ไปเจอนี่ฮะพระอาทิตย์ตกที่ผาหมากดู โอ้ฟ้าปิด และตื่นตี 5ไปผานกแอ่น เพื่อไปดูพระอาทิตย์ขึ้น โอ้เคลิ้มเชียว แล้วยังมีปั่น มีวิ่ง แล้วก็ไปผาเหยียบเมฆทำท่าแบบเนี้ยและที่สำคัญก็คือไปผาหล่มสักกับการไปถ่ายรูปเท่ๆ นั่งเท่ๆ ที่ริมหน้าผา ผาหล่มสัก เอ้ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว อันนี้มันคลาน เฮ้ย โอ้ยมีถอย มีถอย เสียวใช่ไหมอ่ะ เสียวใช่ไหมเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อถอยอีกนิด ถอยอีกนิด ไม่ไหวอ๋อลาลาลาเอาแค่นี้ล่ะ เอาแค่นี้ก็พอเนาะ เอาฮึบ ฮึบมาฮึบนะวิดพื้นแก้เซ็งนะฮะวิดพื้น วิดพื้นโชว์ แก้เขิน แก้เขิน ฮึบ ฮึบ ติดตามฉบับเต็มของ Runner Journey 3 วัน 2 คืนที่ภูกระดึง ตึงทั้งตัว ได้เร็วๆนี้กำลังตัดอยู่ ลาลาลาฮัลโหล สวัสดี เอ๊ะคุณอ้าวนี่ พี่บอยและนิ่งจูเนียร์เนี่ยทำไมมานั่งเพลียอย่างเงี้ยล่ะฮะเนี่ย โอ้มันชันน่าดูเลยนะฮะ ผมก็คิดว่ามันชันจริงๆนะเนี่ยทำมือให้ดูนะฮะชันแบบเนี้ยโอ้โหพี่จะไปกินหมูกระทะด้วยกันไหมฮะอ๋อเดี๋ยวผมขึ้นไปกินก่อนนะฮะ เพราะผมชอบหมูกระทะมากเลยอะ
โอ้ เฮ้ย ต่อให้ ข้างล่างไม่มีใครสนนะฮะ แต่ข้างบนนี้มี ต้นสน <laughs> มุกนี้ แต่เป็นต้นสนเดียวดายนะ